สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ วัดบางเหรียง ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปข้างบน เราอยากเห็นเจ้าแม่กวนอิม ที่อยู่บนเขาอะ ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยมา สักที่นึง โอ้ มันสูงอะ เฮ้ย ตายแล้ว เพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้ ไอตอนที่เดินขึ้นมานะแบบ มั่นใจ ตอนนี้ โอ้ย ว้าว เจดีย์นี่สวยดีเนาะ โอ้ย เหนื่อย เอาโทรศัพท์ โอ้ย เขาไปทางไหนกันนะ ที่ดูเจ้าแม่กวนอิมอะ ทางนี้หรือเปล่า ไม่มั่นใจ เราเดินทางนี้ก่อนนะ เราก็ไม่มั่นใจจริงๆใช่เหรอ ไม่ได้ถามเขาอะ ไม่ใช่เหรอ แล้วที่ดูเจ้าแม่กวนอิมมันคือตรงไหนอะ <laughs> ใช่เหรอ ขอดูตรงนี้ก่อนได้ไหม <coughs> เทพทาโรเหรอ ว้าว ตรงนี้คือเทพทาโร ก็คือ พระแก้วมรกต สีแดงเหรอ สวยมาก สวย อ๋อ เจ้าแม่กวนอิมอยู่นู่น เอาแล้วเราต้องเดินยังไงอะ อ้าว
มันมีอันนั้นเหมือนกันแต่
แล้วเราต้องเดินลงทางไหนอะ ว้าว สวยมาก เจ้าแม่กวนอิม มีบันได อ๋อ เดินลงทางนี้เหรอคะ <laughs> สวยมากเลยอ่ะ
แต่ว่ามันชันเวลาขึ้นกลับเดินไกล
อ๋อ ต้องเดินลงทางนี้
ที่การจะลงไหมอะไม่ลง อย่าไปไม่ปฏิเสธเลยนะว่าไม่ลง
อ้าว แล้วพระนู้นก็คือต้องเดินทางนู้นอีก โอ้ สวยมากเลย ตอนนี้เรากำลังจะลงไปที่ เจ้าแม่กวนอิมโพธิสัตว์ แต่ไม่มั่นใจนะว่า ปางไหน ว้าว โอ้โห โอเค สู้สู้ สู้ สวยมาก สวยเหลือเกิน ว้าว ว้าว สวยอ่ะ ว้าว เจ้าแม่กวนอิม ข้างล่างมีใครบ้างไหม ไม่มี <coughs> ดูข้างหลัง โอ้โห ว้าว เราถึงแล้วเจ้าแม่กวนอิม อันนี้สระน้ำนี้ก็ทำไว้ยังไงก็ไม่รู้เนาะ นี่ถึงแล้วค่ะ ว้าว สวย โอ้โห ลูกน้ำเต็มเลยดูดิเขาเรียกอะไรนะลูกออสเหรอ นี่ดูดิดูแล้วมันจับกลุ่มกัน ตลกอ่ะ ดูมันจับกลุ่มกัน โอ้มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ คือตอนแรกเราเข้าใจผิดว่าวัดบางเหรียงอ่ะ โอ้โห ดูลูก เดี๋ยวเดี๋ยว ดูลูกโอ๊ตนี่ดูนี่หยะแยงมากเลยอ่ะ ดู ตอนแรกเราเข้าใจผิดว่าวัดบางเหรียงอ่ะ ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องอยู่ที่เดียวกัน แต่สุดท้ายแล้วไม่ใช่ เขาบอกว่าวัดบางเหรียงอ่ะ ข้างล่างนั้นคือพระอยู่ ทำบุญอะไร บวชอะไรอย่างเงี้ย คือข้างล่าง แต่ตรงเนี้ยคล้ายๆกับเป็นที่ นั่งวิปัสสนาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ ให้คนมาบูชาไหว้เจ้าแม่กวนอิมอะไรอย่างงี้ สวยอ่ะ สวย เชื่อไหมว่า ไม่มีใครลงมากับเราสักคนนะ เราเดินอยู่คนเดียว แล้วเราสงสัยว่า พระที่อยู่ฝั่งนู้นน่ะ ลงทางนี้แน่เลยอ่ะ ก็แสดงว่าต้องเดินไปอีก ว้าว คือสงสัยมานานแล้วแต่ไม่เคยมีโอกาสได้มาสักที วันนี้ก็คือหายสงสัยอีกละ ได้มาเห็นจบข่าว ลงทางนี้แน่เลยพระองค์นี้ว่าแล้ว โอ้โห นี่เราต้องเดินไปคนเดียวนะ โอ้ร่มรื่นมาก คือนักท่องเที่ยวบางเบาเมื่อกี้มีฝรั่งอยู่2 คนคิดว่าน่าจะเดินมาถึงตรงนี้แต่ตอนที่เรามาถึงอ่ะคือนักท่องเที่ยวอ่ะเขากลับละ ทีนี้ก็เหลือแต่เรา ส่วนคนไทย เขาไม่มาเขายืนถ่ายเจ้าแม่กวนอิมข้างบนแล้วเขาก็กลับ ส่วนเรา แล้วเราก็มาคนเดียว แล้วทางนั้นไปไหนอะ ทางนั้นลงไปถึงวัดหรือเปล่านะ เราจะได้ไม่ต้องขึ้นทางนี้เดี๋ยว ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะได้ลงทางนั้นเลยดีไหม เออทางนี้ไปไหนอะ ทางนี้คือทางลงวัดหรือเปล่า นี่ที่เราอยากมาคือนี่ ทุกคนไหนๆก็มาแล้วก็เอาให้ครบ ต้นไม้ บอนที่มีพายุมันหัก อันนี้ต้นละมุด เราก็นะ เดินแบบ หลอนๆนิดนึง เพราะไม่มีนักท่องเที่ยวสักคนเดียว คือจะพูดอะไรก็พูดไปได้เลยตอนนี้ ไม่มีใครเลย ดูข้างหน้าเลยค่ะ เฮ้ย เอาแค่นี้พอไหม โอ้ย ยิ่งเดินขึ้นไปยิ่งเงียบ ไม่มีใครสักตุด โอ้ย ดูดิล่ะ โอ้ย พูดตรงๆสรุปคือไม่มีใครอยู่บนนี้เลย นี่เราเดิน เวียนรอบ คือ ข้างบนนี้เป็นเขตปฏิบัติธรรม ข้างบนเนี้ย ส่วนข้างล่างตัววัดจริงๆคือวัดที่พระอยู่ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นี่ แล้วก็มีประตูด้วยนะ นี่มีประตูอยู่ด้วย ที่จริงนะ รถเข้าออกได้เลยน่าช่วงที่ปฏิบัติธรรมเขาน่าจะแบบ มีรถขึ้นมาได้อะ แต่ถ้าไม่ใช่ช่วงที่ปฏิบัติธรรมอะไรแบบเนี้ย เขาก็ไม่อนุญาต ส่วนเราอะ มาถึงตรงนี้เลยอะ แล้ว ทุกคน ไม่อยากจะบอกว่าคนเดียว ไม่มีใครสักคนเลย ไม่มีใครขึ้นมาบนนี้เลย ทีนี้เราจะเดินกลับแล้ว แล้วกำลังลังเลว่า จะไปทาง เจ้าแม่กวนอิมเหมือนเดิม หรือว่า จะเดินลงทางเหมือนที่รถวิ่งลงอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าทางนั้นลงไปไหนเราก็ไม่กล้าเนาะกลัวว่ามันจะไม่ไปถึงวัดหรือเปล่า ทำไงดี หรือว่าเราจะเดินลงไปดี คงไม่มีอะไรมั้ง ตอนนี้เรากำลังเดินลงไปแล้ว อุ้ยหนอน ช่วงปฏิบัติธรรมก็คนที่ปฏิบัติธรรมน่าจะมาแบบ เดินจงกรมเอ่ยนั่งสมาธิเอ่ย คือวัดนี้ เขามีสองโซน โซนข้างล่างคือวัดจริงๆวัดที่ ใครมาทำบุญสังฆทานบวชหรือว่าอะไรแบบเนี้ย ก็คือวัดบนไอ้วัดล่างส่วนวัดบนเนี่ยเป็นวัดที่ วัดเดียวกันแต่ไว้ปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะ เนี่ย ทางนี้ เราอยากจะลงไปจังเลย แต่เราไม่กล้า เราไปทางเดิมดีกว่า ไปทางเจ้าแม่กวนอิมดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ข้างๆก็เป็นสวนยางของชาวบ้าน โอ้ยขอพักแป๊บ โอ้ย ไม่ไหว เหนื่อยมาก โอ้ย เหนื่อยสุดๆโอ้ย โอ้ย ไม่อยากพักนานเพราะมันไม่มีคนเดินลงมาเลยอะ มีแต่คนอยู่ข้างบนทั้งนั้น เจ้าแม่กวนอิมนี่ยังใกล้นะ องค์เมื่อกี้ที่ไปอะ อันนั้นไม่มีใครจริงๆโอ้ยไม่ไหวขอนั่งแป๊บ โอ้ย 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 คือองค์เมื่อกี้ไม่มีใครจริงๆ โอ้ย โอ้ย องค์นี้ยังมีคนถ่ายรูปอยู่ข้างบนบ้าง แต่ก็ยังเหงาเหมือนกัน ไม่มีใคร โอ้ย โอเคขอพักแป๊บนะคะ ตอนนี้ก็ พักไปนิดนึง อยู่นานไม่ได้อ่ะ มันเหงาเกิน ขอถ่ายรูปกับองค์เจ้าแม่กวนอิมนิดนึง แล้วก็จะเดินขึ้นแล้ว ดูบันไดที่จะเดินขึ้นก่อนโอ้ เฮ้ย ไป เรากลับแล้วนะ ไม่ไหว มีคนมายืนดูด้วย ดูเจ้าแม่กวนอิม เชื่อไหมนี่ ลูกออสเยอะมาก โอ้ยมีคนเดินลงมาแล้ว โอ้ย ก็ยังชั่วหน่อย เห็นคนเดินลงมาแล้ว เมื่อกี้ตรงนู้นคือแบบ เหงามาก หอบ โอเค และแล้ว ดูบันไดที่เรากำลังจะขึ้นจ้า บันไดที่เราเดินลงมาเมื่อกี้ โอ้ย ทรหดอดทน มีคนเดินมาแล้ว น่าจะเป็นฝรั่ง ใช่ฝรั่ง ว้าย หรือว่าคนไทยก็ไม่รู้ไป กลับแล้ว อดทนอดทนอดทน เฮ้ย เหนื่อย โอ้ย ไม่คะ ไม่ไหว สู้สู้ สู้สู้ สวยอ่ะ โอเค ลาตรงนี้เลยแล้วกันนะคะทุกคน เหนื่อยมาก เห็นกันไหมตรงนี้ป่ะ ขอลาตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ bye bye นะคะ เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นบันไดต่อ อีกประมาณหลายขั้นเลย เราก็ยังต้องเดินลง ไปที่รถอีก วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ bye bye ค่ะ โอ้ย